ทุกคน มาถึงภูเก็ตโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ ลุ้นระทึกตลอดทริปนะคะ <laughs> แล้วก็หัวฟูไม่ได้นอนเลย โอ้ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ test ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะถึงคิวทำ swab test นะคะ ก็คือทำ พี ซี อาร์ test ที่นี่ หลังจากที่เราบินมาถึง ที่ภูเก็ตนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะนะคะ อืม เนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เจอกันหลังจากที่ผลตรวจออกอีกแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย บรรยากาศนะคะทุกคนคะ บรรยากาศรอทำ test นะคะ ทำ swab test นะคะ เดี๋ยวต้อง ถึงคิวของผมแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องสแกน